สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับสวน Thai Panmai สำหรับวันนี้เรามีตัว ก้านส้มลุ้นด่างนะฮะ อันนี้เป็นก้านส้มจากแม่พันธุ์ด่างนะครับ จากแลบแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยแหละครับผม ก็อันนี้ผมเพิ่งสั่งซื้อมานะครับ ก็จองมาประมาณ สองสาม เดือนฮะ อันนี้เพิ่งได้มานะฮะ ก็ตอนนี้ส่งมาทางไปรษณีย์นะครับ วุ้นเขาก็จะค่อนข้างเละนิดนึงนะฮะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราได้มาในสภาพอย่างเงี้ย เราก็เลี้ยงต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าวุ้นมันแตกละเอียดหมดแล้วนะครับ และรากเขาก็ยาวพอสมควรแล้ว อันนี้ อันนี้ก็คือก้านส้มนะฮะ ก้านส้ม เราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการอนุบาลก้านส้มนะฮะ ทำยังไงได้บ้างนะฮะ อันนี้ผมก็มีหลายคลิปแล้วนะ ที่เกี่ยวกับการอนุบาลต้นอ่อนเนื้อเยื่อนะครับ แต่ว่าวันนี้เผอิญได้ก้านส้มมานะฮะ ก็จะมาทำให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันนะครับ ก็มีนะฮะ ตอนนี้เราก็ใช้เป็นกล่องข้าวนะครับ นี่ฮะกล่องข้าวนะฮะ กล่องข้าวที่ซื้อมากินนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมละลายตัวน้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากกับตัว กันลานะฮะ กันลานะฮะ อันนี้อยู่ในนี้ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สัดส่วนตามข้างกระป๋องเลย ตามข้างขวดของน้ำยาเร่งรากนะฮะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ก็ผสมน้ำตามสัดส่วนนะฮะ ก็ใส่ไว้เตรียมเลยนะฮะ เราก็บางคนนะครับ ก็จะใช้เบทาดีนผสมน้ำก่อน เพื่อที่จะฆ่าเชื้อ แต่นี่มันอยู่ในถุงปลอดเชื้ออยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาล้างรากกันเฉยๆนะครับ ล้างรากแล้วก็เอามาแช่ในน้ำยาเร่งรากสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ จะมาปลูกลงในสแฟกนัมมอสนะฮะ สแฟกนัมมอสนี่ผมแช่น้ำเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วประมาณสักสิบนาทีนะฮะ ให้มันดูดซึมน้ำนะ เวลาเราใช้เราก็จะบีบนะฮะ เราก็จะบีบให้หมาดๆนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสแฟกนัมมอสนะครับ ก็อันนี้เราก็จะมาปลูกกันในสแฟกนัมมอสนะฮะ ก็ส่วนตะกร้านี้ ก็เตรียมไว้สำหรับล้างรากนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะฮะ ตอนแรกก็แกะถุงครับ แกะถุง นะครับ ครับก็ตัดนะฮะ ตัดถุงออกมาแล้ว นี่ก็จะเจอ ตัวก้านส้มนะครับ เห็นไหมฮะ ก้านส้มในถุงนะครับ ดู นะ โอ้ สวยๆนะฮะ สวยๆ อันนี้ต้นค่อนข้างเขียวนะครับ ต้นค่อนข้างเขียว ไม่มีเหลืองติดมาเลยนะครับ ไม่มีเหลืองติดมาเลยนะ อันนี้ต้นค่อนข้างเขียว เราก็มาลุ้นกันนะครับว่า มันจะด่างไหมนะฮะ อัตราส่วนหนึ่งในล้านครับ หนึ่งในล้าน ถ้าใครเจอด่างไปก็โชคดีนะฮะ แต่นี้ก็คือสายลุ้นนะ ก็ก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะฮะว่า จะมีโอกาสไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการล้างตัววุ้นออกก่อนนะฮะ เราก็เทเลยครับ นี่ฮะ ตัววุ้นอาหารเขาจะอยู่ในถุงนะฮะ เราก็ทิ้งได้เลยถุงนี้นะครับ กลับมาดูวุ้นกันชัดๆ นี่ เห็นไหมวุ้นนะฮะ เราก็จะทำการล้างล้างวุ้นออกนะครับ ตัวนี้นะฮะ เราจะใช้วิธีการ ฉีดน้ำเอานะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ บางทีไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า ถ่ายคนเดียวนะครับ อ่านี่ผมก็จะใช้วิธีฉีดน้ำล้างวุ้นออก นะครับ จริงๆหลายคนก็ไม่ได้ใช้ฉีดอย่างเงี้ยนะฮะ แต่นี่ผมมือเดียวนะฮะ ก็ ค่อยๆค่อยๆนะฮะ ค่อยๆนะฮะ เนื่องจากตรงนี้เป็นต้นไม้ที่อนุบาลนะฮะ แล้วเขาอยู่ในกล่องไปรษณีย์มาทั้งวันทั้งคืนนะครับ กว่าจะมาถึงนะฮะ ก็ต้องเบามือนิดนึงนะครับ ก็ก็ล้างนะ โอเค เมื่อเราล้างวุ้นออกนะฮะ เนี่ยวุ้นวุ้นอาหารเนี่ย มันก็จะละลายออกไปนะครับ ก็พยายามล้างออกให้หมดนะฮะ เพราะวุ้นวุ้นเนี่ย มันเป็นตัวก่อให้เกิดเชื้อรานะฮะ วุ้นวุ้นอาหารเนี่ยมันเป็นตัวก่อให้เกิดเชื้อราในใน อ่าตัวที่เราจะอะไรนะ ที่เราจะทำการอบเขาอะเนาะ อันนี้นะฮะ เพื่อนๆก็พยายามล้างออกให้หมดนะนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ฉีดน้ำไปนะฮะ แล้วก็ค่อยๆเอามือค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ อย่าแรงนะครับ อย่าแรง เดี๋ยวเขาจะหักนะเพลิน ต้นนี้เขา แข็งแรงมากนะฮะ โอ้โห รากยาว รากยาวใช้ได้เลยฮะ ต้นสวยเลยนะครับ อ่ะ นี้ วุ้นก็ออกไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเค พอวุ้นออกหมดแล้ว เราก็ทำการแช่นะครับ แช่ นะครับ นี่ฮะ ออกหมดแล้วก็พยายาม พยายามเอาวุ้นออกให้หมดนะครับผม อ่า ต่อไปเราก็แช่ แช่ในนี้ โอ้ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงฝนเข้าไปกับเสียงผมคุยด้วยนะ อ่ะ ทีนี้เราก็เอามาแช่นะครับ อ่า ก็ จะแช่เนี่ย เราจะแกะทีละต้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะแช่ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้เสียงฝนจะหนักนิดนึงนะครับ โอ้ฝนลงลงหนักมากตอนนี้นะฮะ รากค่อนข้างพันกันยุ่ง พันกันยุ่งพอสมควรนะครับ ก็เราก็ค่อยๆแกะนะครับ นี่ผมก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ จากที่ค่อยๆแกะเมื่อกี้นะฮะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการแช่ลงไปในน้ำยาเร่งรากผสมกับน้ำยากันเชื้อรานะครับ อันนี้นับได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ต้นพอดีนะฮะ ก็คือซื้อมา สิบ ต้นนะฮะ แต่แลบแถมมาให้ต้นหนึ่งนะครับ ก็ สิบเอ็ด ต้นพอดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดกี่ต้นนะครับ อันนี้เราก็ จัดการ นะครับ จัดการแช่ไว้สัก ห้า นาทีได้นะครับ ห้า นาทีพอนะฮะ บางคนอาจจะแช่สิบก็ได้นะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านไป สิบ นาทีนะครับ ผมก็จะเอาต้นนี้ออกก่อนนะฮะ ก็ สิบเอ็ดต้นของเราเราก็เอาออกก่อนนะครับ เอาออกไว้ก่อนอ่าแล้วน้ำนี่ทำไงผมไม่ทิ้งนะฮะผมจะเอามาใส่ตรงนี้ นี่ครับ นี่เอามาใส่กับสแปกน้ำมอสนะฮะให้มันผสมกันไปเลย นะครับแล้วก็บีบให้มันมาดนะครับ บีบเลยบีบให้มันมาดเลยนะครับ อ่าเอาให้หมาดๆเลยนะครับหมาดๆนะฮะ อย่าแฉะนะฮะเอาให้มันหมาดๆเลย แล้วก็มาใส่นะครับ ใส่กล่องนะครับ ก็จัดเรียง จัดเรียงให้มันเต็มกล่องนะครับ กล่องนี้น่าจะพออยู่สิบต้นเดี๋ยวเราเอาแถวละห้า นะฮะแล้วมีแถวหนึ่งหกนะครับเสร็จแล้ว เจาะรูเลยนะฮะเสร็จแล้วเจาะรูเลย เอาสิบรูนะ หนึ่ง สามแถวก็ได้เนี่ย แถวละสี่นะฮะสี่สามสิบสองโอเคพอดี อ่าต้นแรกมาลงเลยโอ้โหรากเขายาวเฟ้ยเลยนะครับ เราก็เอารากลงไปก่อนเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จัดสแฟกน้ำมอสนะครับ จัดเข้าไปนี่หนาไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมเอาออกนิดนึงนะฮะ อ่าหนึ่งหนึ่งต้นนะครับ นะฮะ เราก็จัดให้มันอยู่ในสแฟกน้ำมอสนะครับ หนึ่งต้น มาต้นที่สอง จัดเรียงให้มันสวยงามนะครับ ไม่ต้องชิดกันเกินไปนะฮะ ต้นที่สองมาดู โอ้ชุดนี้รากยาวมากนะครับต้นที่สองนะฮะ ก็พยายามเอารากเข้าไปอยู่ในสแฟกน้ำมอสนะครับ อ่าต้นที่สองจัดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ถ้าสแฟกน้ำมอสไม่พอเราก็เอาจากข้างนอกมาใส่ ที่เราแยกไว้นะครับ อ่าต่อไปต้นที่สาม อ่าเดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้ไปจนครบนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการปลูกครบแล้วสิบเอ็ดต้นนะครับ อันนี้นะฮะเราก็เรียงไว้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในอีกสองเดือนข้างหน้าว่าที่เราปลูกตัวก้านส้มไว้ทั้งหมดสิบเอ็ดต้นนี่จะเป็นยังไง นะครับ นี่ฮะง่ายไหมครับแค่นี้เองนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็ ทำการปิดฝา นะครับ ปิดฝาไว้เลย แล้วเราก็จะไม่เปิดเลยนะฮะ เขาอยู่ได้นะครับ เขาอยู่ได้ อากาศมันก็จะไม่ออกไปไหนนะ ข้างในมันก็จะไม่แห้งนะครับ มันก็เดี๋ยวพอต้นไม้หายใจได้นะฮะ มันก็ จะคายมาทางใบนะฮะ อันนี้ผมคงอยู่ได้ไม่กี่วันนะฮะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า ฝามันไอ้นี่ ดูแล้วดูท่าแล้วฝามัน ฝามันโดนต้นนะครับ อันนี้ กล่องเล็กไปหน่อยนะครับ เรามีวิธีแก้ไขอะง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมบอกให้วิธีแก้ไข เราก็ใช้ ถุงพลาสติกนะฮะ ถุงพลาสติกซิปล็อกธรรมดานะครับ มาใส่นะ ในเมื่อฝามัน ไอ้นี่ใช่ไหมฝามันปิดแล้วมันโดนนะฮะ โอเค นี่ครับ เราก็ถุงพลาสติกซิปล็อกมา แล้วเราก็ ใส่เข้าไป ครับ จับให้มันพอดีหน่อยนะฮะ นี่แนวตั้งอย่างนี้ แล้วก็ปิด ปิดฝาซิปปึ๊บปึ๊บ แค่นี้ในถุงเราก็จะเป็นสุญญากาศนะครับ โอเค นะฮะ ถุงเราก็จะเป็นสุญญากาศแล้วก็ไปหาที่ตั้งฮะ ตั้งไว้ในร่มนะครับ ตั้งไว้ในร่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นฝ้านะฮะ ก็ถือว่ารอดชีวิตนะฮะ มันต้องเป็นฝ้าเพราะ อ่า ใบไม้มันคาย ออกซิเจนออกมานะฮะ มันก็จะทำให้เกิดฝ้าติดที่ขอบถุงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ ก้านส้มทั้งสิบเอ็ดต้นของเราก็ได้ทำการเพาะลงในสแฟกนัมมอสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสองเดือนจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ ว่ามันเติบโตกันแค่ไหนนะฮะ แล้วสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจไทยพันไม้นะครับ แล้วเมื่อกดไลค์กดแชร์เพจไทยพันไม้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel โกมีเฮของเรานะครับ เมื่อกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆ YouTube จะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ